Spy X Family ค่ะ
ใช่ค่ะ และทีมต่อไปนะคะโอ้โห สวยงามมาก ๆ เลยนะสำหรับทีมที่ ยี่สิบเจ็ด เกมนี้อ่าต้องพี่อยู่แล้วนะคะสำหรับทีมนี้ FX HORROR นะคะ cosplay Morgana จากเกม League of Legends ค่ะ
รักข้าไม่รักข้า รักข้าไม่รักข้า ทำไมล่ะ ข้าก็มีปีกและพลังไม่ต่างจากเทพองค์ใด หรือต้องทำลายทุกสรรพสิ่ง แล้วบอกเจ้าว่าเป็นการชำระล้างบาปตั้งตนเป็นผู้พดุงความยุติธรรม อยากสรรเสริญความยุติธรรมที่ต้องแลกด้วยเลือดเจ้างั้นเหรอ <laughs> ช่างน่าสะอิดสะเอียน แม้มีปีกแล้วจะมีสองเท้าไว้ใหญ่ให้ย่ำลงบนพื้นดิน ข้าจะขอละทิ้งเทพ ครอบครองมนต์ดำกำจัดความยุติธรรมโสมม และเป็นความมืดมิดของพวกเจ้า จงจดจำข้า มอร์กาน่า ไปตลอดกาล
เรียบร้อยค่ะกับ FX HORROR นะคะ กับมอร์แกน่าค่ะ
มอร์กาน่า อ่าปีกมีไฟด้วยนะคะ สวยงามมาก
ลุกไหม้ดังเปลวเพลิง
ใช่มาในทีมแดงเหลืองเช่นกันนะคะ <laughs> อ่ะทีมต่อไป